สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องรัชภร channel วันนี้จะอัปเดตสินค้าในร้านให้เบิ่งเด้อจ้าอุ้ยฝนตก บ่ได้ใส่ไมค์จักสิได้ยินเสียงบ่เนาะจ้ะ นี่คือสินค้าพลาสติกเข้ามาใหม่เด้อจ้ะนี่ จะอัปเดตให้เบิ่งว่ามันมีหยังแหน่จ้า พี่น้องเลือกเอาในใจเด้อจ้าเด้อ สินค้าร้านโอเคช็อป ช่องรัชภร channel จ้า ให้พี่น้องเลือกเบิ่งนะจ๊ะว่าพี่น้องอยากได้หยังจ้า อัปเกรด อัปเดตสินค้ามาใหม่จ้า ไปเอาของยามใดฝนก็ตกยามนั้น ก็เข้าใจอยู่ว่ามันหน้าฝนเนาะจ้ะ หน้าฝนมันก็ต้องตก มันบ่แม่นหน้าแล้งเนาะจ้ะ ลูกค้าเบิ่งไว้ในใจเด้อจ้ะอยากได้หยัง อยากได้หยังเบิ่งไว้ในใจ ที่ร้านโอเคช็อปบ้านแก้งเด้อจ้ะเด้อ ร้านยายพรนี่ล่ะจ้ะ ช่องรัชภร channel เปิดเบิ่งใน YouTube เด้อจ้ะย้อนหลัง สินค้าหลายหลายจ้ะ สินค้ามีหลากหลายบ่ต้องไปซื้ออยู่เมืองเลยจ้ะอยู่นี่ มีครบเบิด มีการมีงานงานบวชงานแต่งงานศพอยากได้อิหยังมาเอาหมดมาเอาได้เลยจ้ะ อันนี้คือคลังสินค้าพลาสติกนี่นะจ๊ะ อัปเกรดให้เบิ่ง ว่า เอามาใหม่ใหม่ๆเลยจ้ะลูกค้าบ่มีได้บ่ทันได้เอาแกะกล่องแกะกระดาษ ออก แกะพลาสติกออกเลยเดะนี่ใหม่เลย ใหม่ๆเลยจ้า จะมาอัปเดตให้ลูกค้าเบิ่งนะจ๊ะ ดูไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ ฝนก็ตก เมื่อวานจัดอยู่หมดมื้อ เบิ่งไปเรื่อยๆจ้า อันนี้ตะนางเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ล้อมไก่ล้อมหยังก็ได้ อันนี้ กระถางดอกไม้ เสียมมีเสียมน้อยเสียมใหญ่ เสียมเล็กเสียมใหญ่จ้า ยายพรก็บ่ได้ลงให้เบิ่งโดนแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเช็คสินค้าบ่ทันได้แล้วจ้ะ เพิ่งแล้ว เมื่อวานก็เฮ็ดอยู่เบิดมื้อ ลูกค้าอยากได้หยัง จองไว้ในใจเด้อจ้า จั่งมาเบิ่งเอาที่ร้านโอเค 20 หรือร้านโอเคช็อปบ้านแก้งจ้า สินค้าก็มีหลายอย่างจ้ะ มีหม้อ ลวดหนาม บักจับ ผู้ใดอ้อมรั้วอ้อมหยังจ้ะ กล่องโฟม กล่องเก้าอี้อิหยังก็มีหมดจ้ะ อันนี้โซนพลาสติกนะจ๊ะนี่ โซนพลาสติก สินค้าพลาสติก พลาสติกมาลงใหม่จ้ะมื้อวาน ลงใหม่มื้อวาน เปิดเบิ่งในยูทูบช่องรัชภร channel เด้อจ้ะ รัชภร channel เบิ่งย้อนหลังอยู่ยูทูบรัชภร channel ร้านโอเค 20 หรือร้านโอเคช็อปบ้านแก้ง ตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ร้านของยายพรนี่ล่ะจ้า บ่ได้อัปเกรดให้เบิ่งหลายมื้อแล้วจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นไม้กวาด ไม้กวาด สินค้าหลายๆจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งก็มาเบิ่งเบิ่งก่อน บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะจ๊ะ คันบ่มัก ถ้ามักแนวใดก็จั่งเอา บ่ได้ว่า มาเดินดูเดินชมก็ดีใจแล้วล่ะจ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ลูกค้าเข้าร้าน ไปขายของก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า